สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันค่ะ ถ้าหัวใจคุณกำลังคิดถึงใครบางคนนะคะ ให้ฟังไพ่ชุดนี้ค่ะ วันนี้นะคะมีจะใช้ไพ่รัตติกานะคะในการเปิดดูนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรแล้วก็ไพ่ What the Tea นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ถ้าหัวใจคุณกำลังคิดถึงใครบางคน คุณคิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้เมย์เลือก topic นี้ขึ้นมานะคะ เราจะใช้ไพ่รัตติกาในการเปิดกันนะ ถ้าหัวใจคุณกำลังคิดถึงใครบางคนนะคะ ให้ฟังไพ่ชุดนี้ดู คุณกำลังคิดถึงใครบางคนจริงๆด้วยอ่ะ คนที่เข้ามาฟังนะคะ คุณเป็นคนที่รู้บุญคุณคนนะคะ ถ้าใครมีบุญคุณกับคุณนะคะ คุณ ไม่มีวันลืมเลยค่ะ แล้วคุณก็เป็นคนนอบน้อมนะคะ ต่อผู้หลักผู้ใหญ่มากๆ ตอนนี้กำลังก่อสร้างร่างตัวอยู่หรือเปล่าคะ พลังงานคุณเหมือนคุณกำลังเริ่มต้น วางแผนนะคะ ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แล้วคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน มีความลึกลับอยู่ในตัว มีเซนส์ มีสัมผัสนะคะ บุคลิกภายในของคุณอะค่อนข้างที่จะขัดกับตัวตนภายนอก อย่างเช่นภายนอกคุณอาจจะดูเป็นคนตรง คนแรง แต่จริงๆแล้วอะค่ะ คุณมีจิตใจความเป็นแม่พระ มีความเป็นพ่อพระอยู่ข้างในมากเลยนะคะ คราวนี้เหมือนคุณกำลังมีความกังวลใจ มีความกลัวอะไรบางอย่าง เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ คือเรื่องอะไร แล้วใคร มันคือเรื่องอะไรเนาะ ขอให้ไพ่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นนะ มันมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มันมีคนที่คือคุณกำลังเครียดกังวลนะคะ ว่าเหมือนกับเรื่องราวของคุณอะ เหมือนถูกเอาไป พูดในทางที่ไม่ดีอะค่ะ ชื่อเสียงของคุณอะมันค่อนข้างเลวร้ายนะคะ เหมือนกับมีการปั้นเรื่องเกิด มันมีการปั้นเรื่องราวของคุณเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เหมือนคุณอ่ะ ไม่ได้อยากคือภายนอกคุณดูดีมากๆคุณดูยิ้มสดใสแต่ว่า มันไม่ใช่เป็นยิ้มจากใจนะคะมันไม่ใช่เป็นยิ้มจากใจ มันเหมือนกับภายในคุณร้องไห้อ่ะ คุณเหมือนกำลัง ถือความโกรธแค้นเอาไว้ภายในอ่ะ มันเหมือนกับถ้าใครมีบุญคุณกับคุณคุณสำนึกรู้คุณคนที่มีบุญคุณแต่คนที่ทำร้ายจิตใจคุณ คุณก็ จะจำฝังใจจะยึดถือเอาไว้ไม่ปล่อยวางนะคะ อันนี้คุณกำลังคิดถึงใครกันคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอก คุณ กำลังคิดถึงใครบางคนนะคะที่เขาอาจจะ มีฐานะที่ด้อยกว่าคุณนะ เหมือนกับอาจจะมีวัยที่ต่างจากคุณ เหมือนกับเขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะในแง่ของอายุ หรือถ้าเขาอ่ะถ้าคนที่คุณกำลังคิดถึงนะคะเขามีอายุที่มากกว่าคุณนะอาจจะมีความเป็นนิสัยเด็กภายใน นะคะ คนที่คุณนึกถึงคือเป็นคนคนนี้ เหมือน ตอนนี้คุณอ่ะ คือคุณมีความรู้สึกแย่ๆก็จริงแต่มันเหมือนกับชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อ นะคะคุณเหมือนกับยังมีความหวังอยู่ภายในว่า ชีวิตมันต้องดีกว่านี้เรื่องราวแย่ๆมันได้จบลงไปแล้วนะคะแต่มันก็ยังมีนึกถึง บ้าง แล้วคนที่คุณนึกถึงนะคะ คือใคร คนที่คุณนึกถึงอ่ะ อาจจะมีอยู่สองคนนะคะ คือคนที่คุณนึกถึงคือคนหนึ่งเด็กกว่าคุณอีกคนหนึ่งมีความอายุเยอะนะคะ มีความอายุเยอะมันเหมือนมัน มีอะไรที่อาจจะ มันมีเรื่องราวที่มันทะเลาะขัดแย้งกันนะคะมีเรื่องราวที่ทะเลาะขัดแย้งกัน แล้วก็ เหมือนคนที่คุณนึกถึงอ่ะ คนที่เขา เด็กกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะมีความสุข คือเขาก็มีความสุขดี มีอะไรดีอะไรเงี้ย คือในขณะที่เขามีความสุข นะคะ มีความ เหมือนกับมีความ slow life มีความชิลอะไรเงี้ย แต่คุณภายในคุณกลับรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเสียใจอ่ะ คุณเศร้ามากๆอะไรเงี้ย คุณเศร้ามากๆ แล้วคือก็มีคนที่เข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะมากกว่าคุณ อายุเยอะมากกว่านะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความสำเร็จ มีความมั่นใจอะไรเงี้ย เข้ามาในช่วงที่คุณอ่ะมีปัญหากับ คนที่อายุน้อยกว่านี้นะคะ ซึ่ง ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็มีความมีเซนส์นะคะ มีเซนส์มีสัมผัสอยู่ภายใน แล้วก็มีความอ่อนโยนนะคะ หลายๆคนอ่ะ ก็อาจจะนับถือ พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ดังนั้นอ่ะ อาจจะเป็น อะไรที่คนใหม่ที่เข้ามาที่เขาอายุเยอะกว่า คุณก็มีเซนส์ว่าเหมือนกับคนคนนี้แหละจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ คนใหม่นี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ คุณกำลังนึกถึงเรื่องอะไร คุณกลัวไม่มีกิน นะคะ คุณกลัวไม่มีจะกิน คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จเลยทำงานหนักมากๆ โฟกัสในเรื่องของการทำงาน แล้วก็มีคนที่เขาเป็นคล้ายๆคนใหม่ที่เข้ามาที่เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จ มีความมั่นใจเงี้ย เขาอาจจะมาช่วยคุณในการคิดวิเคราะห์ ในเรื่องของงานนะคะ เพราะว่าคุณน่ะ กังวลว่าคุณจะไม่มีกินนะคะ คุณจะแบบครึ่งครึ่งกลางๆ คุณต้องการความสำเร็จอะนะ เพราะว่าคุณได้เดินออกมาจาก คนเก่าแล้ว เหมือนประตูโอกาสใหม่ๆกำลังทำงานกับคุณนะคะ ขอให้คุณหยุดคิดนะคะ ความเจ็บปวดทุกสิ่งทุกอย่าง ความล้มเหลวมันได้จบลงแล้ว ต่อจากนี้โอกาสใหม่ๆเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงาน การเริ่มต้นความรักดีๆนะคะ ขอให้อยู่กับตัวเอง มีสติ มีสมาธิ อยู่กับตัวเองนะคะ มันเจ็บ มันจะเจ็บมากๆ มัน คือคุณต้องผ่านจุดที่เจ็บมากๆ มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งอะ โห จะบอกว่า พอถ้าคุณหลุดพ้นจากเรื่องราวในอดีตได้นะคะ ชีวิตคุณ จะเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นเลยอะมันจะเติบโตแสงสว่างแล้วก็รุ่งเรืองนะคะ แล้วคุณก็ยังได้เจอคนที่รักคุณมากๆนะคะ มันจะเป็นความรักที่แบบ เหมือนกับ ดึงดูด กันมากๆนะคะ แล้วก็ คุณจะทำงานเก่งขึ้นนะ แล้วก็ เหมือนกับ ตัวเขาอะค่ะ ตัวคนใหม่ที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะเขาก็จะ ผลักดันนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะ ตัวเขาเองอะเขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ใกล้คุณ อาจจะแบบ หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะได้เจอชาวต่างชาติ หรือว่าเจอคนที่อยู่ไกลคุณมากๆนะคะ อาจจะอยู่คนละจังหวัด คือไม่ได้อยู่ใกล้ใกล้ที่แบบขับรถหรือเดินไปหาใกล้ๆอยู่ซอยบ้านไม่ไกลอะไรเงี้ยไม่ใช่ ดังนั้นคือมันจะต้องมีการนั่งเครื่องบินนะคะ มาหากันอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้มันจะเป็นความรักครั้งใหม่ชีวิตใหม่ของคุณที่มันจะเกิดขึ้น ค่ะ หัวใจคุณกำลังคิดถึงใครก็คงจะเป็น เรื่องราวในอดีตที่คุณถูกทำร้ายนะคะ คนเก่าก็สร้างเรื่องดราม่าภายในคุณก็ถูกกระทม เหมือนยังยิ้มออกมามันก็เป็นยิ้มที่เหมือนกับ ยิ้มเสแสร้งนะคะ แต่ข้างในคุณทุกข์มากๆ คุณยังยึดถือเรื่องราวในอดีตเอาไว้ กับคนใหม่ที่เข้า มาช่วยดันคุณนะคะ ให้คุณได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ เติบโตในสายงาน คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะใช้ไพ่ What the Tea เพิ่ม คือการที่ชีวิตคุณมีความสุขแน่นอนว่ามันมีคนที่ไม่อยากเห็นคุณมีความสุขนะคะ เป็นเพื่อนที่ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า karmic friend อะ karmic คือเป็นเพื่อนคู่เวรคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ไม่สามารถไว้วางใจคุณไม่สามารถไว้วางใจคนคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนแบบศัตรูที่อยู่ใกล้ชิดคุณอะ คือมันมีคนที่แบบไม่ได้อยากเห็นคุณมีความสุขนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอะคุณไม่ได้แบบ มีชีวิตที่ง่ายเหมือนคนอื่นเขา ตัวคุณเองต้อง too busy คือ ต้องทำงานหนัก ต้องยุ่งถึงจะประสบความสำเร็จ ได้ถ้วยได้รางวัลชีวิตนะคะ ดังนั้นอ่ะ มันมีคน ที่แบบไม่อยากเห็นเพื่อนได้ดีอะไรเงี้ย เขาเรียกว่า karmic friend นะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวคุณจะเติบโตขึ้นนะคะ คุณเจอด่านยากในชีวิตเพื่อที่จะก้าวข้ามไปสู่ในจุดที่มันดีขึ้น ส่องแสงสว่างเป็นประกายมากขึ้นนะคะ ซึ่งหลายๆคนอะนะคะ ที่เข้ามาฟังนี้น่ะ อาจจะมีบางคนอะอาจจะ เคยเกือบที่จะล้มละลาย หรืออาจจะอยู่ในภาวะที่ตอนนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินหนักมากๆนะคะ เหมือนมันติดติดขัดขัดมันไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย มีหนี้สินที่จะต้องทำ ตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็นทางสว่าง คืออย่างเช่นหมอเมย์ทำไม มันจะดีได้หรอ มันเหมือนกับตอนนี้ มันมองไม่เห็นทางเลย แต่ไพ่มันก็ขึ้นก็อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คือผ่านตรงนี้ไปได้อะ ก็จะ คุณเหมือนชนะแล้วอะนะคะ มันเหมือนคุณกำลังเจอด่านยาก เหมือนเล่นเกมอะ แล้วเจอด่านยาก ถ้าคุณผ่านมันไปได้อะ คุณก็จะเป็น The Winner นะคะ คุณจะชนะ ดังนั้นอะ เมย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณอะ ผ่านด่านยากนี้ไปให้ได้นะคะ เป็นด่านทดสอบที่ยากมากๆ คุณต้องทำงานหนักเหนื่อยมาก เพื่อให้หลุดพ้นจากภาวะหนี้สิน หรือภาวะ มีความทุกข์ใจเรื่องของการเงินติดติดขัดขัดอะไรต่างๆ แล้วก็รวมถึงมีข่าวลือที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณ ที่คุณถูก คนที่ไม่ชอบคุณสร้างข่าวขึ้นมา คุณขอให้คุณน่ะ ผ่านตรงนี้ไปได้อย่าไปยอมแพ้นะคะ อย่าไปยอมแพ้ ขอให้คุณก้าวข้ามตรงนี้ไปแล้วคุณจะได้ถ้วยรางวัลจริงๆนะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มันต้องไปเจอขั้นหนักจริงๆอะขั้นหนักจนรู้สึกว่าเหมือนอยากจะตายอะแล้วเหมือนกับคราวนี้คุณจะถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้แล้วคุณไม่ได้ตายอะคุณจะเหมือนเกิดใหม่เลยดังนั้นอย่าเพิ่งตายนะคะก็คือขอให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้มีกำลังใจนะคะคือ พระอาทิตย์ขึ้นมันมีตกแล้วมันก็มีขึ้นดังนั้นอะคือเวลาที่มันแย่มันก็แย่อยู่ไม่นานนะคะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นในช่วงเวลาที่ดีเราก็อย่าประมาทเราก็ ต้องดูอะไรที่ดูความเสี่ยงดูอะไรนะคะวางแผนป้องกันความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเราก็ แล้วถ้าช่วงขาลงอ่ะเราก็จะได้ไม่เจ็บหนักเอาประสบการณ์ที่คุณได้เคยผ่านมามาใช้ save นะคะป้องกันความเสี่ยงไม่ให้มันเกิดซ้ำ ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวคุณเองนะคะหลายๆหลายๆคือคุณน่ะก็อาจจะ มีลูกนะคะมีลูกแล้ว ก็ หรืออาจจะถ้ายังไม่มีลูกนะคะก็อาจจะมีแพลนอยากจะมีลูกเงี้ยค่ะ ดังนั้นอ่ะอันเนี้ยก็ จะบอกว่า แป๊บนึงนะ คือถ้าคุณมีนะคะบางครั้งอ่ะก็อย่าไปตามใจ ลูกมากเกินไป อาจจะทำให้ คือจะอาจคืออันเนี้ยอย่าไปเสพติดนะคะเสพติดลูกหรือว่าอาจจะ ไปเอาใจหรือตามใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ก็ขึ้นมาเตือนสำหรับคนที่มีลูกนะคะสำหรับคนที่มีลูกก็อาจจะต้องดูนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไพ่มันก็ขึ้นนะคะมันอาจจะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าไปละเลยนะไม่ได้ถึงขั้นว่าละเลยไม่ใส่ใจดูแลลูกของคุณแต่แค่ว่าอย่าถึงขั้นตามใจจนเขาเสียคนนะคะถ้าใครที่คิดจะมีลูกตอนนี้ ก็ยังนะคะเพราะว่าเหมือนคุณกำลังจะต้องจัดสรรถ้าใครที่แบบยังไม่ได้มีลูกนะ ก็คือไพ่ก็ขึ้นมาว่าอย่าเพิ่งมีเพราะว่า คุณอาจจะต้องเหมือนกับจัดการชีวิตของคุณนะคะในเรื่องของการเงินให้มันเรียบร้อยให้มันดีก่อนนะแล้วค่อยคิดในเรื่องของการมีลูกนะคะตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่คุณจะมีลูกนะคะ โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราว <laughs> อยากจะทำให้มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบหวานแหววอะไรเงี้ยนะคะแต่ ขึ้นมาชีวิตของคุณอ่ะมันเหนื่อยยากมากๆเลยนะคะ มันเหนื่อยยากมากๆเลยเดี๋ยวเมย์นะคะ จะขอใช้ไพ่ พันตา Oracle นะคะ ในการเปิดคลิปต่อนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานตรงในคลิปนี้เยอะเลยนะคะ ก็อยากให้พี่พันตา Oracle เนี่ยช่วยบอกนะคะ ข้อความที่หัวใจคุณตอนนี้หัวใจของคุณอ่ะคุณรู้สึกยังไงนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ให้ไพ่พี่พันตาช่วยบอกนะคะ บอกรวมถึงอาจจะบอกเรื่องราวของ อดีตของคุณนะคะ เรื่องราวของคนที่คุณนึกถึงอดีตของคุณแล้วก็คนใหม่นะคะ โดยการที่ใช้ไพ่พี่พันตา Oracle นะคะ ในการช่วยขยายค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่รับชมรับฟังจนถึง ตรงนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พลังงานบวกให้เมย์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mormay Moryaa ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีรับตรุษจีนนะคะ บ๊ายบายค่ะ